ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขยับฝั่ง
ขยับ พี่ไมค์เป็น center ต้องมาพี่ไมค์ต้องเดี๋ยวที่สามเป็น
ครับ
center
ได้ไหมคะ
ชุดเด่นมาก
center center ทุกคนเลย
ไม่เป็นไรยังไงก็เห็นสีแดงขนาดนี้
เลือกชุดได้เหมาะมาก
โอเคไหม โอเคค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างคะกับการคัดเลือกนักแสดง
ยากไหมคะวันนี้
อ่ะใครก่อนก็ได้
วันนี้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆทุกคนนะฮะจริงๆก็ติดตามตั้งแต่เริ่มประกวดแล้วนะครับทุกคนก็พัฒนาเนาะ
ค่ะ
ใช่ก็ดีใจด้วยนะครับกับน้องๆที่เข้ารอบที่ได้ในวันนี้แล้วก็คนที่ไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับพัฒนาตัวเองนะครับ
เราเห็นเอกลักษณ์ความเป็นน้องในตัวน้องๆยังไงบ้างคะในการที่คัดเลือกเข้ามาสิบสี่คนสุดท้าย
ค่ะ คือจริงๆทุกๆคนเนี่ยมีความสามารถกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่างแต่ละคนเอ่ออาจจะมีความสามารถหลายอย่างด้วยซ้ำอะค่ะ เราก็เห็นถึงความตั้งใจของทุกคน แล้วก็แต่ละคนก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว แต่ว่าในเรื่องของแบบการแสดงหรือว่าหลายๆอย่างอะค่ะ เชื่อว่าเข้ามาแล้วเราก็ยังแบบเรียนรู้ได้อีกเยอะค่ะ ยังสามารถแบบพัฒนาปรับได้อีกเยอะค่ะ
อืม
อะไรพี่ขวัญ
หนัก หนักใจเลยไหมคะวันนี้เห็นแต่ละคนโชว์ฝีมือกันแล้ว
ดีใจดีกว่าดีใจที่ได้เห็นน้องๆเขาตั้งใจนะแต่ละคนคือแบบเตรียมตัวมาแบบเราได้ทำเต็มที่อะฮะเออ ดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเราคิดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมาวันเนี้ยน้องๆอาจจะตื่นเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าจริงอะโอ้โฮน้องๆเขามาปล่อยของกันวันนี้สนุกมากครับ
อย่างพี่ขวัญเองเป็นผู้จัดละครด้วยยังไงคะคัดเลือกน้องเกณฑ์การเลือกน้องแต่ละคน
ก็จริงๆอ่ะต้องบอกว่าดูหลายอย่างนะคะ ดูทั้งตัวจริง ดูทั้งในกล้อง ดูทั้งเสน่ห์ที่ออกมา คือบางคนน่ะพอเราดูในกล้องกับดูตัวจริงเราจะแบบอุ๊ยเขามีอะไรน่าสนใจมากขึ้น พอดูแสดงปุ๊บอุ๊ยเขามีเสน่ห์อ่ะมันมันต้องใช้ปัจจัยหลาย ๆ อย่างมากในการประกอบกันนะคะ แต่ว่าก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดวันนี้นะคะ
อีกสองท่านครับเป็นไงบ้าง
เห็นแล้วอยาก อ่ะพี่ๆแบบนี้เป็นไงบ้างคะว่าการคัดเลือกวันนี้
คุณแปลเชิญครับ
ก็วันนี้รู้สึกว่าดีมากที่เราจะได้เด็กๆมาทำงานด้วย แล้วก็เห็นความสามารถว่าขนาดวันแรกเขายังได้ขนาดนี้แปลว่าเราเอาไปทำงานลงกองเนี่ยมันจะไม่ต้องหนักใจมาก
อืม
ก็ดีใจที่ได้เด็กๆใหม่ๆ
อยากจะบอกอะไรน้องๆไหมคะได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วต้องยังไงบ้างคะหลังจากนี้
จะเสริมอะไรไหมคะ
ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับว่าถ้าเกิดมาเป็นนักแสดงแล้วสิ่งสำคัญนอกเหนือจากความสามารถอื่นก็คือวินัย นะครับถ้าถ้าเราก็ต้องรักษาวินัยระเบียบวินัยไว้ ปฏิบัติตามรุ่นพี่ๆนักแสดงนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำ ของผู้จัดนะครับแล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองครับในอาชีพนี้ครับผม
อ่านักแสดงฝ่ายอีกครั้งหนึ่งก็ได้ฮะการที่จะเป็นดาวประดับวงการนี่ฮะเทคนิคเล็กๆฮะฝากถึงน้องๆหน่อย
เอาตัวเองก่อน <laughs> ครับผมครับ ก็ดีใจกับน้องทุกคนนะครับคือสิ่งที่สำคัญเนาะนอกจากเราจะหน้าตาดีหล่อสวยมีความตั้งใจในอาชีพนี้นะครับสิ่งที่สำคัญเหมือนที่พี่บอกนะครับคือเรื่องของวินัย นะครับเรื่องของความรักในงานการแสดง นะครับ ความตรงต่อเวลา สิ่งเหล่านี้จะทำให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็อยู่ในวงการนี้แบบนานๆครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ สู้ๆครับ
โอเคเนาะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เสิร์ชนิดนึงนะคะ
อินเสิร์ต อินเสิร์ตนิดนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมองกล้องนะครับ
ต่อแม่